ค้นพบสุดยอดคัมภีร์สปอนเซอร์ที่ช่วยสร้างธุรกิจของคุณให้เจิดจรัสและปฏิเสธไม่ได้ ลองจินตนาการว่าคุณสามารถดึงดูดผู้คนเข้าสู่ธุรกิจของคุณแบบเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องกลัวคำว่า ไม่อีกต่อไป ในวิดีโอนี้เราจะเผยกลยุทธ์ลับที่จะช่วยให้คุณเป็นสปอนเซอร์ระดับเทพที่ใครก็อยากติดตาม พร้อมหรือยังที่จะเปิดประตูสู่ความสำเร็จครั้งใหม่ สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่มีข้อมูลเยอะแต่คือการเข้าถึงหัวใจของผู้คน คุณต้องเป็นนักแก้ปัญหาที่แท้จริง ฟังพวกเขา เข้าใจความต้องการ และแสดงให้เห็นว่าธุรกิจคุณคือคำตอบ ด้วยวิธีนี้การดึงดูดพวกเขาจะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องบังคับ การฝึกทัศนคติเชิงบวกและการสื่อสารอย่างจริงใจยังสำคัญไม่แพ้กัน เพราะคนมักตัดสินใจจากความเชื่อใจมากกว่าคำโฆษณา วางตัวให้เป็นคนที่พร้อมช่วยเหลือมากกว่าคนที่พยายามขายธุรกิจ แล้วคุณจะเป็นคนที่พวกเขาวางใจทันที อยากให้คนอื่นสนใจธุรกิจของคุณ คุณต้องเริ่มต้นด้วยการสร้างความโดดเด่นในตัวคุณเอง แสดงภาพความสำเร็จที่ชัดเจนและเป็นไปได้ ให้พวกเขาเห็นว่าอนาคตที่ดีกว่ารออยู่แค่เอื้อมเมื่อร่วมงานกับคุณ เสริมสร้างความมั่นใจในตัวคุณด้วยผลลัพธ์และประสบการณ์ที่น่าเชื่อถือ คุณยังสามารถใช้เรื่องราวความสำเร็จของคุณหรือทีมมาสร้างแรงบันดาลใจ พูดถึงความทุ่มเท วิธีที่ธุรกิจกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณและพวกเขา บอกเล่าเรื่องราวที่สร้างความสัมพันธ์ทางอารมณ์ และทำให้พวกเขาเชื่อมั่นว่าคุณคือผู้นำที่ใช่ เราจะใช้หลักการง่ายๆ 3 ข้อ ตั้งคำถาม รับฟัง เสนอทางออก ตั้งคำถามเปิดที่ทำให้พวกเขาเล่าปัญหาความต้องการหรือเป้าหมายของตัวเอง รับฟังให้เข้าใจว่าอะไรสำคัญต่อพวกเขาที่สุด เสนอธุรกิจคุณเป็นทางออกโดยชี้ให้เห็นถึงคุณค่าแบบที่ตอบโจทย์ตรงจุด อย่าลืมใช้ภาษาที่แสดงออกถึงความรู้สึกแท้จริง หลีกเลี่ยงคำพูดที่กดดัน และเปลี่ยนเป็นการสื่อสารที่เน้นให้พวกเขาได้เลือกเอง การทำแบบนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มโอกาสที่พวกเขาจะตอบตกลง แต่ยังสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนได้อีกด้วย การดึงดูดคนเข้าสู่ธุรกิจไม่ใช่แค่เรื่องของจำนวน แต่คือการสร้างคุณภาพ ความสัมพันธ์ที่มั่นคง และความไว้วางใจ สื่อสารด้วยความจริงใจ ให้พวกเขารู้ว่าคุณมองเห็นคุณค่าในตัวพวกเขา การลงรายละเอียดในจุดนี้จะช่วยสร้างชุมชนเครือข่ายที่แข็งแกร่ง และพวกเขาพร้อมจะเติบโตไปพร้อมคุณ ตอนนี้คุณรู้กลยุทธ์สำคัญแล้ว อย่าเก็บไว้คนเดียว ลงมือปรับใช้กับผู้คนรอบตัวทันที เริ่มจากการมองหาคนที่เห็นคุณค่าในตัวเอง ทดสอบการสื่อสาร และจดจำว่าความสำเร็จในธุรกิจเกิดจากการสร้างพันธมิตรที่มีเป้าหมายเดียวกัน และตอนนี้ถึงตาคุณแล้ว พร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่การเป็นสปอนเซอร์ขั้นเทพ เริ่มลงมือวันนี้เพื่อสร้างทีมที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ คลิกแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนในเครือข่าย และลงทะเบียนรับคำแนะนำเพิ่มเติมได้ภายในลิงก์ด้านล่าง โปรดอย่าลืมคลิกติดตามและกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันที่ความสำเร็จครับ